เรามาฟังเรื่องหนึ่งดีไหม เรื่องเกี่ยวกับ月下老人
อ่า
อ่า
月下老人ตรงนี้เนี่ยเราจะมีตัวละครสองคนมาให้ดูนะคะ 月下แกะก่อนดีกว่า月แปลว่าพระจันทร์
อือฮึ ตัวนี้ครับ
นะคะ
เย่แปลว่าพระจันทร์
下ก็คือใต้
下แปลว่าใต้月下แปลว่า
ใต้แสงจันทร์
ใต้แสงจันทร์เหล่าเหรินก็คือผู้เฒ่า
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ผู้เฒ่าคนแก่
月下老人นะครับก็คือผู้เฒ่าที่อยู่ใต้แสงจันทร์นะครับลองมาฟังเรื่องนี้แล้วจะรู้เลยว่า月下老人นะครับบางทีเนี่ย月下老人นะหรือคำว่า月老月ตัวนี้กับเหล่าตัวนี้เนี่ยนะครับถูกถอดเอามาใช้แม้กระทั่งในภาษาปัจจุบันด้วยเลย
ใต้แสงจันทร์ อือฮึ ค่ะ
นะครับมันมีที่มาที่ไปนะนะครับเอาละครับ
โอเคค่ะ เรามาฟังเรื่องเล่ากัน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูภาพนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับอือฮึเอาละครับ
เดี๋ยวเรา เราเราจะเห็นภาพนี้มากขึ้นนะคะ
ใช่อือฮึเอาละครับเห็นไหมครับตรงนี้มีผู้เฒ่าท่านหนึ่งนั่งอยู่และตรงนี้มีบัณฑิตคนหนึ่งใช่ไหมครับเรื่องเล่าว่านะครับในสมัยราชวงศ์ถังนะครับบัณฑิตท่านนี้นะครับที่ชื่อว่าเหวยกู้
อืม
ชื่อเขาเรียกว่าเหวยกู้
เอาสไลด์ออกแล้ว
อ่าโอเคเอาสไลด์ออกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวกลับค่อยค่อยกลับมาดูอีกทีนึงดีกว่าค่ะ
โอเคได้ บัณฑิตคนหนึ่งที่ชื่อว่าเหวยกู้
ค่ะ
ปรากฏว่าบัณฑิตคนนี้เนี่ยก็คืออยากอยากเป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง
อือฮึ
นะฮะพอเจริญวัยมาถึงวัยระดับหนึ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากแต่งงานอยากแต่งงานนะครับอยากแต่งงานแต่ว่าไม่มีก็คือยังไงก็ยังไม่สำเร็จสักทีเลยในเรื่องงานแต่งทีนี้เลยวันวันหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยเดินทางไปหาเพื่อนของเขา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับที่ที่ที่หนึ่งนะครับที่ที่หนึ่งแล้วก็ในขณะที่เขาเดินทางนะครับเดินทางระหว่างทางเนี่ยก็คือเขาก็เลยไปพักที่โรงเตี๊ยม
ค่ะ
นะครับไปพักที่โรงเตี๊ยมแล้วได้รู้จักกับ
คนหนึ่ง
เพื่อนคนคนหนึ่งอ่ะคนแปลกหน้าคนหนึ่งที่พักในโรงเตี๊ยมเดียวกันแล้วก็พูดคุยกันนะครับอ่าฮะคนนี้แซ่จาง
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าพูดคุยกันพูดคุยกันมาปุ๊บเขาก็ถามว่าอ้าวมีคู่มั่นยัง
อา
อ่าเหวยกู้ก็เลยบอกว่ายังไม่มีเลยเขาบอกเออดีเลยงั้นไทโฉก็คือเป็นขุนนางนะขุนนางยศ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 ไทโฉ
ค่ะ ค่ะ
ที่แซ่พันก็คือพันไทโฉ
ค่ะ ค่ะ
พันไทโฉนี่มีลูกสาวคนหนึ่งนะเรารู้จักเดี๋ยวเราจะไปทาบทามให้
อืม
โอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวนะได้ข่าวยังไงนะครับเออพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่หน้าวัดหลงซิงซื่อ
ค่ะ
ตอนเช้านะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาข่าวดีเนี่ยเอาข่าวเอาข่าวแล้วกัน
ค่ะ อะฮะ
ว่ามันสรุปได้เรื่องไม่ได้เรื่องยังไงมาบอก
อา ค่ะ
เอาละครับอ่าฝ่ายเราเวยกู้นะครับอยากจะแต่งงานมากเลยอยากจะมีคู่ชีวิตนะครับก็นอนไม่หลับ
ค่ะ
นอนไม่หลับเนื่องจากว่านัดกันใช่ไหมครับว่าวันรุ่งขึ้นไปเจอกันที่หน้าวัดหลงชิงซื่อ
ค่ะ เขาเลย
เขาก็เลยออกเดินทางเลย
อืม
ไม่ใช่ออกเดินทางก็คือเหมือนกับเดินเล่นออกไปเดินเล่นนอนไม่หลับครับอืมนอนตื่นเต้นนอนไม่หลับก็ออกไปเดินเล่นข้างนอกใต้แสงจันทร์
อา ค่ะ อือฮึ
เดินไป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  อ้าวก็มาถึงวัด
ค่ะ
หลงชิงซื่อก่อนเวลานะครับก่อนเวลานัดแน่นอนเพื่อนของเขานะครับ
ใช่เพราะว่าเขาออกไปตอนกลางคืน
ก็เลยยังมาไม่ถึงแต่ที่แปลกก็คือว่าที่ขั้นบันไดของวัดอ่ะ
ค่ะ อือฮึ
เขาเห็นผู้เฒ่าท่านหนึ่งนั่งอยู่
ค่ะ
ผู้เฒ่านะครับหนวดขาวนั่งพิง
พิง
ถุงถุงผ้าใบใหญ่ถุงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ในมือก็ถือหนังสือจีนหนาๆเล่มหนึ่งนะครับหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะนะครับนึกภาพออกใช่ไหมคนจีนเวลาถือหนังสือถือยังไงใช่ไหมครับแล้วก็นั่งอ่านหนังสือเล่มนั้นอยู่ใต้แสงจันทร์นะครับเวยกู้เนื่องจากว่าเป็นบัณฑิตใช่ไหมเขาก็เลยเดินไปหาผู้เฒ่าท่านนั้นและอยากจะขอดูหนังสือด้วย
หนังสือ อา ค่ะ แต่ว่าทั้ง ๆ ที่เหวยกู้เองเนี่ยเขาเป็นบัณฑิตนะ
แต่
แต่ว่าพอเขาอ่านลงไปในหนังสือเนี่ย อ้าว อ่านไม่ออก
ก็เลยถามว่าอ้าวท่านผู้เฒ่าเราก็เป็นบัณฑิตนะเราอ่านหนังสือมาเยอะนะเราเรียนหนังสือมาเยอะแต่ทำไมตัวหนังสือในนี้เราอ่านไม่ออกเลย
ค่ะ อืม
ผู้เฒ่าก็เลย
ตอบมาว่า หนังสือเล่มเนี้ยเป็นหนังสือที่เรียกว่า
มันคืออะไรรู้ไหมครับมันคือหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นเทียนชูเลย
อืม
มันเป็นคัมภีร์สวรรค์
ค่ะ
ในเมื่อเป็นคัมภีร์สวรรค์ในนี้มันเป็นภาษาสวรรค์เจ้าเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาจะมาอ่านภาษาสวรรค์ได้ยังไงอ่านไม่ออกหรอก
อ่านไม่ออกหรอก ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วแล้วแล้วในนี้เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ
อือฮึ
อ่าฮะมันคือฮุนยินปู้
อา ฮูนินปู้
ฮุนยินปู้คืออะไรครับฮุนยินปู้ก็คือมันคือหนังสือเล่มหนึ่งที่บันทึกเกี่ยวกับเรื่องฮุนยิน
ก็คือ
ฮุนยินก็คือสมรส
ค่ะ
แสดงว่าในนี้มันจะมีชื่อของชายหญิงทุกคู่ในโลกนี้ที่จะมีพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสที่จะได้
ที่ทำให้แต่งงานกัน
แต่งงานกันนะครับเช่นในนี้เขียนว่า A แต่งกับ B ยังไงยังไง A ก็ได้แต่งกับ B B ก็ได้แต่งกับ
เอก็จะได้จาก บีแน่นอนอือฮึ
A ไม่มีคนอื่นเด็ดขาดเลย C กับ
อือฮึ
D ไม่สามารถแทรกเข้ามาได้
ค่ะ
เขาก็บอกจริงขนาดนั้นเหรอ
อือฮึ
จริงขนาดนั้นเหรอแล้วแล้วแล้ว
แล้วถุงที่อยู่ข้าง ๆ ท่าน ที่อยู่ข้างหลังท่านน่ะ
ที่ท่านพิงอยู่เนี่ยมันคือถุงอะไร
อา
แล้ว月下老人ก็เลยหยิบนะครับบางสิ่งบางอย่างออกมาจากในถุงสิ่งนั้นก็คือ
ค่ะ ด้ายแดง
เส้นด้ายสีแดงหรือเชือกแดงนั่นเองครับ
ค่ะ
ที่คนจีนเรียกว่าหงเฉิงหรือชื่อเฉิงหรือว่าหงเซี่ยน
ค่ะ
นั่นเองครับทีนี้ก็เลยบอกว่าแล้วเส้นด้ายนี้เอามาทำอะไรหรือเชือกสีแดงนี้เอามาทำอะไรอ้าวก็เอามามัดขาของฝ่ายชาย
แล้วก็
แล้วก็โยงไปมัดขาอีกข้างหนึ่งของฝ่ายหญิง
ฝ่าย ฝ่ายหญิง
ชายหญิงคู่นี้ถ้าถูกหงเซี่ยน
ค่ะ
หรือชื่อเฉิงหรือหงเฉิงเนี่ยผูกขาเอาไว้
ค่ะ
ยังไงก็ตามไม่ว่าพวกเขาจะเป็นคู่แค้นคู่อริ
อืม
ไม่ว่าอีกฝ่ายหน้าตาจะสวยอีกฝ่ายหน้าตาจะอัปลักษณ์หรือไม่ว่าอีกฝ่ายจะรวยอีกฝ่ายจะจน
หรือว่า
หรือไม่ว่าอีกฝ่ายจะอยู่
จะอยู่ไกลกันขนาดไหนก็ตามเนี่ย
ห่างไกลกันขนาดไหน สุดท้ายจะต้องมาจบแล้วก็ลงเอยด้วยการแต่งงานเป็นคู่กัน
แต่งงานกัน อืม
ทีนี้ว่าเวยกู้เป็นยังไง คนที่อยากจะมีคู่
อยากรู้ดิ ใช่ไหม
ใช่ไหมโอ้โหเนี่ย
โอ้โหกำลัง กำลังหาคู่อยู่เลยอ่ะ
ใช่ก็เลยอยากจะรู้
ฉันจะได้แต่งกับใคร
และท่านผู้เฒ่า ท่านดูให้ข้าหน่อยสิว่า ข้าเวยกู้จะได้แต่งงานกับใคร
ค่ะ
ท่านผู้เฒ่าก็ดูให้แล้วก็ตอบมาว่าไง
อืม เขาตอบมาว่า เขาเนี่ยจะได้แต่งกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ตอนเนี้ย
ซึ่งตอนนี้
อายุสามขวบเท่านั้น ได้ยินแล้วก็ตกใจ เขาคิดไม่ถึงว่าผู้หญิงที่เขาอาจจะได้พบในวันพรุ่งนี้เนี่ย ไม่ใช่ภรรยาของเขา แต่ว่าเป็นเด็กสามขวบคนนี้ไม่เชื่อเลย เป็นไปไม่ได้
เป็นเป็นเป็นไปได้ยังไง ตัวเองก็คือเป็นหนุ่มอยู่ตอนนี้ใช่ไหมเป็นหนุ่มอยู่
อืมใช่ค่ะ
แต่ว่าจะมาแต่งกับเด็กในอนาคต ซึ่งตอนนี้เนี่ย อายุเพียงแค่สามขวบห่างกันเท่าไหร่
โอ้โหตั้งเยอะเป็นสิบสิบเลย
อายุห่างกันตั้งเท่าไหร่ ใช่ แล้วแล้ว แล้วก็เลยแบบว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
ค่ะ เขาก็เลยถาม เขาก็เลยบอกว่า บอก月下老人เนี่ยว่า งั้นพาไปดูสิ ว่าเด็กคนเนี้ยมีจริงหรือเปล่า อยู่ที่ไหนล่ะ
ใช่
เขาก็เลยพาไปดูจริงๆนะ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็เห็นภาพเด็กคนนึงเนี่ย ที่หน้าตาเนี่ยมอมแมม ไม่สวย อัปลักษณ์อ่ะ ไม่ดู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 สกปรกอ่ะ อืม แล้วเขาเนี่ยก็อยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง
ซึ่งเป็นหญิงแก่
ซึ่ง ซึ่งเป็นหญิงแก่
แถมยังตาบอดข้างหนึ่งด้วย
อ่า
ทั้งสองคนเนี่ยดูก็รู้เลยว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนบ้านนอกคนหนึ่ง
นั่งขายผักอยู่ เป็น อือฮึ
คนบ้านนอกคนหนึ่ง
ที่
และข้างๆเขาก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามขวบนั่งอยู่
มีเด็กคนนี้หนึ่ง
และทั้งทั้งคู่กำลังขายผักอยู่
อ่า
อยู่ในตลาดแห่งหนึ่ง
ค่ะ
เหวยกู้รับได้ยังไง เด็กหน้าตาอย่างเงี้ย
ตัวเองเป็นถึงเออ ตัวเองเป็นถึงบัณฑิตโอ้โห
เรา บัณฑิตเออ นี่เด็กบ้านนอกบ้านนอกหน้าตา
ประเด็นคือสามขวบด้วย
<laughs> สามขวบเราจะรอถึงเมื่อไหร่จะได้แต่งเนี่ยตอนนี้อยากแต่งมากแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่ นั่นน่ะสิเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะได้แต่งตอนผู้หญิงคนเนี้ย อายุสิบเจ็ด
อืม
เออ เป็นไปได้เหรอ เขาก็ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อีกสิบสี่ปีจะได้แต่งงานเขาก็เลยบอกว่ารับไม่ได้รับไม่ได้
อืม อืม
นี่มันไม่ใช่บุพเพสันนิวาสละนั่นมันเขารับไม่ได้จริงๆเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้
อืมอืมอืม เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวจะหาใครจ้างใครไปฆ่าเด็กคนนี้
ใช่
月下老人ก็หัวเราะขึ้นมาสิบอกว่าจะยังไงก็ตาม
แล้ว อ่า ค่ะ
คอยดู ตอนนี้เด็กคนนี้สามขวบ อีกสิบสี่ปีข้างหน้าเด็กคนนี้อายุสิบเจ็ดเขาจะได้แต่งงานกับท่าน
อายุสิบเจ็ด ยังไงเนี่ย สองคนนี้ก็จะไม่แคล้วคลาดจากกันแน่นอน
ใช่
นะคะ ดังว่าดังนั้นแล้วเนี่ย เขาทำจริงนะ เขาก็ไปจ้างคนมาฆ่าเด็กผู้หญิงคนนี้จริงๆ เด็กสามขวบเนี่ยจ้างมาฆ่าเพราะว่าไม่อยากแต่งงานกับคนนี้ด้วย แต่ประเด็นคือคนที่จะไปฆ่าเนี่ย ตอนที่จะฆ่าเขารู้สึกสงสารมาก ทำใจฆ่าไม่ลงอ่ะ มีดที่แทงออกไปเนี่ย ไม่ได้ฆ่าเด็กแต่ว่าโดนแค่บริเวณคิ้วเท่านั้นนะคะ
โดนแค่โดนแค่ ใช่
ก็เลยทำให้คิ้วเนี่ยเป็นแผล
และแล้ว
และแล้ววันเวลาผ่านไป เขาเนี่ยก็มีเพื่อนมาแนะนำหญิงสาวให้รู้จักคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่า
ใช่
แต่ว่าก็ไม่มีใครสักคนที่ได้แต่งกับผู้ชายคนนี้อ๋อ
เจรจาสำเร็จอะ เจรจายังไงก็ไม่สำเร็จอะนะครับ
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายก็คือว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาทำงานเป็นใต้บังคับบัญชา
ของคนคนหนึ่ง
ของ ขุนนางที่มียศเป็นซื่อสื่อซื่อสื่อซื่อสื่อท่านนี้ชื่อว่าหวังไท่นะครับ
ชื่อชื่อ ซึ่งชื่อ เนี่ยชื่อว่าหวังไท่ หวังไท่อ่ะหวังไท่คนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าอือหือคุณเนี่ยมีความสามารถเก่งกาจเป็นหนุ่มอายุอายุก็ระดับนี้แล้ว
หวังอืม สามสิบกว่าแล้วล่ะตอนนั้นน่ะอืม
เออ แถมยังไม่มีคู่สมรสด้วยเราเนี่ยมีลูกสาวนะคะ
สวยเลยแหละ
สวยเลยสวยเลยจะมอบให้จะให้เลยอ่ะจะให้จะจะยกให้เลย
จะยกให้ ยกให้เป็นภรรยาเลยอือหือ
ใช่สรุปสองคนนี้ก็ได้แต่งงานกันจริงๆค่ะ
ใช่
พอแต่งแล้วเนี่ยเขาก็สังเกตบางอย่างว่าภรรยาของเขาที่คิ้วเนี่ยมีดอกไม้ดอกเล็กๆเนี่ยติดอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ใช่
อ่าแต่ว่าเขาจะเอาดอกนี้ออกเนี่ยเฉพาะตอนที่เขาอาบน้ำล้างหน้าอะไรอย่างนี้นะคะอาบน้ำล้างหน้าเสร็จจะเข้านอนก็มาแปะไว้อีกคือแปะไว้ตลอดเวลาเลยนอนก็แปะอยู่ออกไปข้างนอกก็แปะเขาก็เลยสงสัยก็เลยถามไปเลยว่าทำไมต้องเอาดอกไม้เนี่ยมาแปะไว้ที่คิ้วด้วยล่ะเขาก็เลยเล่าย้อนให้ฟังว่าตอนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่เขาอะตายหมดเลยนะคะแล้วทีเนี้ยก็มีแม่นมเนี่ยมารับเขาไปเลี้ยงซึ่งก็คือคุณป้าเอ้าก็ <laughs> ซึ่งก็คือผู้หญิงคนนึงเนี่ย
แม่นมก็คือเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
อ่ะ ค่ะ
ขึ้นชื่อว่าแม่นมก็คือให้นมเด็กคนนี้มาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับแต่แม่นมคนนี้ก็คือแม่นมเนี่ยตาบอดข้างหนึ่ง
ค่ะ อืม
และเนื่องจากว่าสงสารเนาะอือหือมันเหมือนกับว่านายก็ตายไปหมดแล้วเด็กคนนี้เราก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนาะตอนนี้อายุสามข่วบก็สงสาร
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
นั้นนั้นเราก็เอาไปเลี้ยงต่อแล้วกันถือว่าเป็นลูกคนหนึ่งของเรานะครับแล้วก็ขายขายผักในตลาดเพื่อที่จะประทังชีวิตไป
ค่ะ ค่ะ เขาก็ ค่ะ
แล้วก็
ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ได้ยินมาว่าเด็กคนนี้เนี่ยจริงๆมีคุณอาอยู่นะคะซึ่งคุณอาเนี่ยเป็นถึง
อืม เดี๋ยวอย่าพึ่ง
อ๋อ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 ยังไม่ถึงคุณอาเหรอถึงไหนก่อนนะ
ยังยังไม่ถึงคุณอา แต่ตอนที่ยังไม่ถึงคุณอาโดนฆ่าก่อนใช่ไหมเออ
อ๋อโอเคโอเค อ๋อใช่ใช่ใช่ ยังไม่ถึงคุณอาก็คือตอนที่อยู่กับแม่นมคนเนี้ย
จูๆมีอยู่คืนหนึ่ง
วัน่หนึ่งอ่ามีอยู่คืนนึงเนี่ยก็มีโจรมาหาเขาแล้วก็จะมาฆ่าเขาแต่ว่าไม่ถึงคาดโดนได้แค่แผลมาที่บริเวณคิ้วนะคะเขาก็เลยเนี่ยต้องติดดอกไม้ไว้ที่คิ้วอย่างเงี้ยแหละแล้วทีเนี้ย
มาเลย ใช่ แค่แค่ฟังแค่นี้หวีกู้เป็นไงเฮ้ยคุ้นคุ้น
ว่า เออพล็อตพล็อตเรื่องคุ้น
คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆเสร็จแล้วยังไม่จบเล่าต่อนะครับบอกว่าต่อมาก็คือว่าเออแม่นมคนนี้เนี่ยก็คือไปสืบมาได้ว่าเออเออหญิงสาวคนนี้เนี่ยมีคุณอามีอาเจกอะครับ
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็คือหวังไท่
อืม
นะมีตำแหน่งเป็นซื่อสื่ออยู่ก็เลยเอามาฝากฝังนะครับก็คือให้คุณอาเนี่ยอุปการะหลานสาวคนนี้นะครับเพราะว่าพี่ชายตายไปแล้วพี่สะใภ้ก็ตายไปแล้วนะครับหวังไท่ก็รับมาเลี้ยงเหมือนกับ
ซื่อชื่อ เขาก็รับไว้อืม ลูกเลยเพราะว่าเขาก็เอ็นดูมากนะคะรักมากเหมือนกับลูกเลย
ใช่ครับ ทีนี้เหวยคู่ฟังเสร็จแล้วเป็นไง
โอ้โห ตกใจเลย สรุปแล้วภรรยาของเขาเนี่ยก็เป็นคนที่เขาอ่ะจ้างวานที่จะไปฆ่าเมื่อตั้ง สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะ คิดไม่ถึงเลยจริงๆ แล้วเขาก็คิดว่า โอ้ คนแก่คนนั้นเนี่ย
ใช่
月下老人เนี่ยเขาพูดถูกจริงๆนะ
พูดแม่นอะไรจริงๆเลยแสดงว่าสิ่งที่พูดเอาไว้เนี่ยนะครับก็คือคู่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่แค้นนะครับ
ค่ะ
คู่เวรกันก็ตามคู่กรรมก็ตามนะครับเออ
หรืออย่างอันเนี้ย โอ้โหตอนนั้นดูฐานะต่างกันมาก อายุต่างกันมากเลยนะ
สุดท้ายก็คือเพราะว่าโดนหงเฉิง
ค่ะ
หงเฉิงเนี่ยก็คือผูกเอาไว้นะครับอือหือ
ผูกเข้าไปเลยเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
นะครับดังนั้นจากนั้นเขาเขาเขาก็เลยเหวยคู่ก็เลยเอาไปเล่าให้ฟังโอ้โหเนี่ยรู้ไหมว่าเขาไปเจอ月下老人月下老人เนี่ยเป็นใครเป็นเทพองค์ไหนองค์ไหนองค์ไหนนะครับโอ้โหดูแลเรื่องของบุพเพสันนิวาสเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เลยเรื่องของ月下老人ก็ถูกกระจายออกไปแพร่แพร่กระจายออกไปนะครับคนก็เลยรู้จัก月下老人ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะครับเรื่องที่เล่าอยู่ตรงนี้เกี่ยวกับ月下老人เนี่ยครับปรากฏใน
ค่ะ ค่ะค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ตำนานเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ชื่อว่า续
ค่ะ 去
玄怪录นะครับ
ค่ะ
ที่แต่งโดยหลี่ฟู่เหยียน
อืม
ในราชวงศ์ถัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของมันก็คือเรื่องที่ชื่อว่าติ้งฮุนเตี้ยน
ติ้งหุนเตียน ค่ะ
ใช่ครับ รู้ไหมครับ月下老人เนี่ยเป็นเทพองค์หนึ่งนะ
อือฮึ
ที่เพิ่งจะปรากฏเนี่ยใต้พู่กันการเขียนของหลี่ฟู่เหยียน
อือฮึ ก็คือตั้งแต่ราชวงศ์ถัง
ก็คือราชวงศ์ถัง ก่อนราชวงศ์ถังอ่ะไม่ปรากฏมีบันทึกของ月下老人เลย
อือฮึ
แสดงว่าคนคนราชวงศ์ถังอ่ะก็คือ มีมีความเขาเรียกเขาเรียกอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของเซนซิทีฟมากเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานอะไรเงี้ยนะครับนั้น月下老人ก็เลยนะครับถือกำเนิดเลยในยุคของราชวงศ์ถังจากนั้นเป็นต้นมา
ค่ะ ถังเป็นต้นมา ทุกคนก็ได้รู้จักกับ月下老人
月下老人ตอนนี้สื่ออะไรอ่ะ
นะคะ
คืออะไรคืออะไรเป็นเป็นคนที่จะเรียกว่าเป็นพ่อสื่อก็ได้
ค่ะ
เป็นพ่อสื่อที่ทุกวันนี้月下老人นะครับเขาจะใช้บางทีเรียกสั้นๆเป็น月老
เหล่า
月下老人สี่ตัวหรือ 月老แทนพ่อสื่อ
อือฮึ อือฮึ
แทนพ่อสื่อ หรือคนที่แนะนำนะครับชายหญิงคู่นี้ให้รู้จักกันอ่าเป็น月老นะครับแล้วก็เนื่องจากว่า月下老人ใช้ด้ายแดงใช่ไหมครับเขาเลยเรียกว่าเชียนหงเชียน
ให้รู้จักกัน ค่ะ ค่ะ เชียนหงเชียน
เชียนก็คือจูงอ่า
ค่ะ หงเชียนก็คือด้ายแดง
อ่าเฉียงเชียนก็คือด้ายแดงแสดงว่าเอาด้ายแดงฝั่งนี้ให้ฝ่ายชายถือแล้วก็จูงโยงมันนะครับมาให้ฝ่ายหญิงถือเชียนหงเชียนก็คือทำให้ชายหญิงคู่นี้ได้แต่งงานกันเชียนหงเชียนเขา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ได้รู้จักกันรักกันแต่งงานกันเรียกว่าเชียนหงเชียน
ค่ะ
ก็เลยเกิดจากเรื่องพวกนี้นั่นเองครับ
ค่ะ
月下老人รูปปั้นนะ แน่นอนครับก็จะเป็นเหล่าเหรินนะครับเหล่าเหรินใจดี
ค่ะ ถือหนัง อืม
มือหนึ่งถือไม้เท้า
อ่า มือหนึ่งถือไม้เท้า อีกมือหนึ่งก็ถือหนังสืออย่างนี้ไว้
แล้วก็ข้างๆก็จะมีถุงใบหนึ่ง
ใช่
ซึ่งข้างในนะครับมีแต่
หงเชียน
หงเฉิงหงเฉิงหงเซียน
ค่ะ
หรือชื่อเฉิงนั่นเองนะครับดังนั้นก็คือ月下老人เนี่ยใครที่อยากจะมีความรัก
ชื่อ什么
ก็จะไปขอ月下老人
ใช่ค่ะ
รีบประทานคู่รักที่ดีๆให้กับเราด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ดังนั้นวันนี้
เรื่องเล่าของเราก็จบลงตรงนี้นะคะในเรื่องของ月下老人ทีนี้อยากให้กลับมาดูภาพนิดนึงค่ะในสไลด์ของเราชื่อเราจะได้นึกภาพออกเนาะตอนที่เล่าให้ฟังนะคะ
ใช่ครับ
ภาพขึ้นแล้วเนาะคนนี้อ่ะ คือ月下老人นะคะดูสิคะข้างหลังเขามีอะไรอยู่
มีถุงใบหนึ่งถุงผ้าใบหนึ่ง
มีถุงใบหนึ่งอ่านะคะซึ่งในเนี้ยก็มีหงเชียนอยู่นะคะและในมือของเขาถืออะไรคะ
คุณอินปู้
อ่าคุณอินปู้ก็คือสมุดหนังสือเนี่ยที่เขียน
บันทึกการ
บันทึกการสมรสของ
อือหือ
ชายหญิงนะคะไว้นี่ไงเขาเนี่ยกำลังถามอยู่เลยว่าเอ๊ะ เนี่ยทำไมเขาอ่านไม่ออกเห็นไหมเขามองไปที่หนังสืออยู่ว่าเอ๊ะทำไมเขาอ่านไม่ออกนะคะทั้งๆที่ในนี้มีตัวหนังสือนะ
อือหือ ใช่ครับ
แต่อ่านไม่ออกนะคะ
แต่เป็นภาษาสวรรค์นะครับ
อืม
อือหือ
ค่ะ